อีหลา
โอ้ย
หลา
อิหยัง
ลุกแม่นอนหยังอยู่นี่
โอ้ย คนสินอนเว้นแหม
เขาว่า ผีบ้าเด้ผีบ้า
มันบ่มีดอกผีเคย
ผีบ้าหาขาข่มขืนคนนั่น
ฮะ เอาพ่อใหญ่ กวดนี่เจ้าสะสมได้เจ้าคือบ่ไปขายเนี่ย มันสิเต็มแล้วเด้
โอ้ยขายก็ขายโลดต้องบ่พอสิได้
คือบ่แยก เอ้ามันพอได้จังได๋มันได้ปลาทูอยู่เด้ ได้ปลากระป๋องอยู่เด้
ขี้ที่ก็ขี้ที่โพดไว้อิหยังก็สิ นั่น
ขี้ที่อยู่สายก็แบ่งขายมันก็ได้เงินได้กินย้อนแหม5 บาท10 บาทมันซื้อปลาทูได้
เออเจ้าก็เอาไว้ขายโลด เออ
จะเปิดหาสแตกหยังเขาเว้าเรื่องนี้อยู่แหมเจ้าคือบ่แยกขยะข้อยถามน่ะ
ข้อยเปิดเบิ่งว่าเขาสิ
ไผอยากเบิ่งนำเจ้า
โทรมาเขาสิมาส่งของให้
บ่อยากส่งของหยังอีกสั่งดูแท้
สั่งของ
แต่ละมื้อมาส่งแต่ของให้เจ้าอยู่นี่น่ะ เออสั่งได้สั่งดีเนาะเจ้าคือบ่ไป
สั่งก็สั่งเพื่อเจ้าเด้ล่ะประโยชน์มัน
เพื่อหยังข่อยแต่ละอย่างมามันมีของข่อยบ่มี
โอ้ของข่อยอยู่แต่ว่าเจ้าได้ประโยชน์
เออมึง บ่มีเป็นแต่แนวสิแตกเว้ย
เว้ยจักจะจมมีหยังกระดอกกระเดีย
เอ้าก็บ่อยากจ่ายให้แหม
ไม่อยากจ่ายมันก็ได้ประโยชน์แก่เจ้า
ประโยชน์อีหยัง
ไม่ เออเดี๋ยวเขามาส่งกับหูดอก
โอ้ก็บ่อยากจ่ายใจ แต่ละมื้อมามื้อนี้ก็หมดไป 3,000 แล้ว
3,000 ก็ได้ประโยชน์ได้ล่ะ
บ่ประโยชน์ก็ยากบ่เอามื้อนี้ห้ามสั่ง บ่ซื้อบ่จ่าย
บ่สั่งได้สั่งเขาแต่วันนี้
บ่จ่าย ตีกลับ
สบายดี
เอานั่นมาพอดี
เอาผู้ใด
เอากับเขามาส่งของ
มาส่งของหยังอีก
นั่งก่อนนั่งก่อน
ฮะ
ฮะ
มาส่งของหยังอีก
ก็ของที่ข่อยสั่งนี่ล่ะ
จะสั่งหยังอีกเสียเงินอีกแล้ว
ถ้าว่าจังใดล่ะสั่งของมาแล้วได้นี่
นี่ นี่บ่เอา
เอ้าคือว่าจังสั้น
สั่งมาก็บ่เอาแหม
ว่าสิบ่เอาจังได๋สั่งเขามาแล้ว
บ่มีเงินพอแล้วมื้อนี้ก็3เทื่อแล้ว มันสั่งหยังมาอีก
กาแฟ
กาแฟหยังบ่เอา
เอ้าบ่เอาจังได๋เด้อนี่สั่งเขาแล้ว
อยู่ร้านก็บักละหลายแล้วแหมกาแฟน่ะที่สั่งมาอีกหยัง
กาแฟซุมนั้นบ่มีประโยชน์
บ่มีประโยชน์จังได๋
เว้ย
ก็มันก็สิบ่คือกันเนาะกาแฟกันแหม
มันสิคือจังได๋เด้อนี่
อันนี้กาแฟผู้ชาย
กาแฟมีทรายนี่แหมว่าสั่งมานำของเอาโศกแหมเจ้าบ่ได้ยินจักเที่ยติ กาแฟนี่ข่อยสั่งมาเพื่อเจ้า มันมีประโยชน์ต่อเจ้า
ประโยชน์แนวใด
เจ้ากะเจ้าจมนี่ว่าแต่อ่อนอุ้ยช่วยว่าตายบ่ติงบ่ลุก
มันก็ตายอีหลีแหม
ก็จังมาสั่งมานี่
สั่งมาหลายบ่ มันเห็นผลดีซะบ่
เหลือเท่าไหร่ล่ะ
หลายอยู่
บ่แม่นเขาเจ้าตัวเอาอะ
ยังเหลือซ้ำนี่แหละนี่เด้ไอ้
อ้าว
นี่ กินแล้วแข็งหดเสาเฮียนพุ่นตัว
เฒ่าๆใส่ข่อยเบิ่งดู มันดีอีหลีวะ
ห่วย
เจ้าคือสั่งมาหน่อยแท้
บ่ดีสิสั่งติ
เจ้าคือสั่งมาหน่อยแท้
แต่หน่อยซ้ำนี่ก็ยังจมอยู่เนาะ
เอาโทรศัพท์มาสิโอน
เฮ้ย
โอนให้เดี๋ยวนี้เลย มา
ไปก่อนเด้ออ้าย เมียจังแม่นผู้งามเนาะ จังแม่นใจดีว่าแท้ว่าเนาะ
เออ
จะสร้างดูๆเด้อจังนั้นเขาสิเอาผัวใหม่ปะได้คันบ่กินกาแฟอันนี้ใส่
แม่นบ่
ไปก่อนเด้อ
แม่ค้าก็เป็นแต่ตินนิตินเนาะ
ฟ้าวไปกินเด้อ
น้ำร้อนต้มแล้วติ
มันเสียบไปแล้วเดี๋ยวข่อยสิไปอาบน้ำถ่าเด้ออย่าด่วนเด้อ
เออสิเฝ้าไป
2 นาที 2นาที
เดี๋ยวมันสิได้รู้ว่ามันออกฤทธิ์
อาบน้ำเด้อเด้อเด้อหอมหอมถ่าเด้อ
เออ มึงเสร็จกูอีเฒ่า อีแหล่อีเขียวอีเหี่ยวอีย่าน หอมแท้วะ มึงเสร็จอีเฒ่านังหยะ โอ้ ห่วย คือมึนยาวๆจังซี่เนาะบัด มันแม่นนะติบัดนี้ โอ้ของเขาดีอีหลีวะ ฮึ โอ้ย โอ้ยอาบน้ำโดนได้แม่เนาะ อีหล่า
โอ้ย
ล่ะ
อีหยั
ลุกแม่นอนหยังอยู่นี่
ง โอ้ยคนสินอนเว้นแหม
เขาว่า ผีบ้าเด้ผีบ้า
มันบ่มีดอกผีเคย
ผีว่าหาขาข่มขืนคนนั่นน่ะ
ฮะ
มานี่
ไปยัง
ไปนับเงินซอยอ้ายแน่
เงินติ
อ้ายเอาเสียงไว้นี้
หลายบ่
ห่วย อีหล่านับได้อ้ายสิให้ครึ่งหนึ่งเลย
ไปเถอะแม่สั่นฟ้าวฟ้าว โอ้ยสินค่อยรุด
ซ้ำอีใหญ่เจ้าบ่อยู่ว่าซั่นออกมาบ่ได้เด้ เสร็จกูอีติลิติลิติ
ฟ้าทำไม
เออไปอีหล่ะ
อาบน้ำหอมๆมาเนี่ย
โอ้ยไอ้เคย
ไม่ได้จะแตกโดนละ
ตัวคักตัวแน่บ่ค่อยมานับเงินบ่เห็นมีเงินจักบาท
จัก 10รอบกันนะวันนี้
โอ้ยเงินก็นี่ล่ะเงินห้างตนเป็นแทง
เซ็ตกูเท่ามึง
แต่ก็ดีอยู่เด้ไอ้เคย
เออ
แต่ว่าอันแต่ก่อนคือเห็นอ่อนเอเละอยู่
หอม
เออ
บัดนี้คือว่าแข็งตึ๊กปึ๊กอยู่ล่ะ
ไปไป ลงมายายนั่นสิมาเห็น
โอ๊ย เอา ไปใส่มา
กะ
มา
เขานับเงิน
น้ำเงิน
เออ
น้ำเงินกับไผ
กะไอ้เคยแหละ
มึงเห็นเคยมึงบ่
ไอ้เคยแล้วย่างออกก้อนข่อยละไหม
ตาย
เราไปใส่
โอ้ยหมดสิทธิ์แล้วกูบาดนี้
ข่อย เข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
อ่อนเอเล่
มาเถอะแม่พ่อใหญ่เฒ่า
ฮะ
อาบน้ำแล้วเลยเนี่ย
ฮะ
มา
อาบแล้วแล้ว
เออบักหอม
แต่แม่มึงจะอาบแล้ว กูหมดสิทธิ์แล้ว
เอา คือว่าฉันว่าของดีคักคือจิหมดสิทธิ์
อ่อนเอเล่แล้ว
เอาไปยังคืออ่อนเองเลย
อ่อนตัว
มันจะได้แดกใช่ไหมเนี่ย
อีแตงโมน้องมึงเนี่ยเอาไปกินแล้ว
ฮะ ฮะ อีแตงโมกินหมดแล้ว แม่งเอ้ยกูเป็นผู้ซื้ออีแตงโมเป็นผู้สแต็กวะ